สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่เรื่องจริงๆกับชินผมชินนะครับสำหรับวิดีโอวันนี้เนี่ยผมจะมาเล่าเรื่องเกี่ยวกับราชวงศ์ราชวงศ์หนึ่งที่มักจะถูกมองข้ามในประวัติศาสตร์จีนแต่เขากลับมีนวัตกรรมหลายๆอย่างนะครับที่ผลักดันให้ประวัติศาสตร์จีนนั้นก้าวหน้าขึ้นนะครับแล้วก็หลายๆอย่างก็ใช้มาเป็นพันๆปีเลยทีเดียวนะครับซึ่งราชวงศ์นั้นก็คือราชวงศ์สุยนะครับ ราชวงศ์สุยเนี่ยก็จะเป็นราชวงศ์ที่อยู่ก่อนราชวงศ์ถัง โดยราชวงศ์สุยเนี่ยมันจะคล้ายๆกับราชวงศ์ฉินนะครับเพราะทั้งคู่ก็คือผนวกจีนที่แบ่งแยกแตกแยกกันมาเป็นแผ่นเดียวกันอีกครั้งหนึ่งนอกจากนั้นนะครับก็คืออายุสั้น ราชวงศ์สุยเนี่ยอายุยาวกว่าราชวงศ์ฉินอยู่เกือบเท่าตัวนะครับแต่ว่าก็ถือว่าสั้นอยู่เพราะว่าอายุของราชวงศ์แค่สามสิบกว่าปีเองและอีกอย่างหนึ่งที่คล้ายกันนะครับก็คือทางราชวงศ์สุยกับราชวงศ์ฉินเนี่ยเขาก็มีแค่ฮ่องเต้สองพระองค์นะครับหลังจากนั้นประเทศก็ได้ล่มสลายไปนะครับ โดยราชวงศ์สุยเนี่ยเขามีนวัตกรรมหลายๆอย่างอย่างมากเลยนะครับซึ่งผมจะเล่าให้ฟังในภายหลังเรามาดูที่มาของราชวงศ์สุยก่อนราชวงศ์สุยเนี่ยก่อตั้งโดยจักรพรรดิสุยเหวินหยางเจียนนะครับโดยก่อนที่หยางเจียนได้ขึ้นครองราชย์เนี่ยเขาเป็นเสนาบดีของราชวงศ์เป่ยโจวนะครับโดยเป่ยโจวจิ้งตี้เนี่ยหรือว่ากษัตริย์องค์สุดท้ายของราชวงศ์เป่ยโจวเนี่ยได้สละบัลลังก์ให้กับหยางเจียนซึ่งเป็นเสนาบดีอยู่นะครับ หลังจากที่ หยางเจียนขึ้นครองราชย์เนี่ยเขาก็ได้กำหนดชื่อราชวงศ์ของเขาว่าชื่อราชวงศ์สุยนะครับแล้วก็ได้ให้ที่เป็นเมืองหลวงเป็น คล้ายๆกับเมืองซีอานในสมัยนี้นะครับ โดย คำว่าสุยเนี่ยจริงๆมาจากชื่อตำแหน่งของเขานะครับเพราะว่าตั้งแต่รุ่นพ่อของเขาเนี่ย ที่บ้านเขาก็ได้สืบทอดบัลลังก์ตำแหน่งสุยกัวกงนะครับตั้งแต่หยางเจียนเนี่ยเขาก็ได้รับตำแหน่งนี้มาด้วยหลังจากที่เขาขึ้นครองราชย์เนี่ยเขาก็ได้ตั้งสุยเนี่ยเป็นชื่อราชวงศ์ของเขาแต่สุยที่เขามีอยู่ตอนแรกเนี่ยมีความหมายแปลว่าไปซึ่งมีความหมายที่ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับเขาก็เลยแก้เป็นสุยอีกตัวหนึ่งแทนนะครับ และนอกจากนั้นนะครับเนื่องจากว่าชื่อแซ่ของเขาเนี่ยแซ่หยางใช่ไหมครับก็เลยมีคนเรียกเขาว่าหยางสุยนะครับก็คือชื่อราชวงศ์หยางสุยนั่นเอง พอมาพูดถึงการขึ้นครองราชย์ของหยางเจียนเนี่ยอีกอย่างหนึ่งที่ไม่พูดไม่ได้เลยก็คือลูกสาวของหยางเจียนที่ชื่อว่าหยางลี่หวานะครับซึ่งเป็นลูกสาวคนโตโดยลูกสาวคนโตของหยางเจียนเนี่ยเขาเป็นหนึ่งในห้ามเหสีของเป่ยโจวเชวนตี้นะครับเพราะเป่ยโจวเชวนตี้เนี่ยเขาเป็นคนที่หลงใหลในผู้หญิงหลงใหลในการเสพสุขต่างๆนานานะครับตอนนั้นเขามี มเหสีถึงห้าองค์ด้วยกันนะครับแล้วก็ลูกสาวของหยางเจียนเนี่ยก็เป็นหนึ่งในนั้นทำให้เขาเนี่ยมีคล้ายๆกับว่าฐานะเป็น ญาติกับฮ่องเต้นะครับและเขาก็ถือโอกาสนะครับได้ เนรเทศ ขุนนางที่สำคัญสำคัญออกไปนะครับทำให้เขาสามารถควบคุมการเมืองได้นะครับ หลังจากที่ เป่ยโจวเฉินตี้สิ้นพระชนม์นะครับก็คือเป่ยโจวจิ้งตี้ได้ขึ้นบัลลังก์ใช่ไหมครับ ทางหยางเจียนก็ได้ตำแหน่งฮ่องเต้มาโดยได้รับจากการสละบัลลังก์ของเป่ยโจวจิ้งตี้นะครับ โดยในช่วงแรกนะครับของจักรพรรดิสวยเหวินนะครับก็มีเหตุการณ์ที่ดีหลายๆอย่างนะครับเพราะว่าเขาก็รู้ว่าการที่เขาจะสามารถอยู่ประเทศได้นานก็คือต้องเอาใจประชาชนใช่ไหมครับเขาก็เลยมีการลดหย่อนภาษีต่างๆไม่ต้องเก็บภาษีบางอย่างที่มันไม่ควรเก็บนะครับ นอกจากนั้นนะครับเขายังมีการตั้งระบบการสอบเพื่อเข้าเป็นราชการนะครับในสมัย ก่อนเนี่ยเขาไม่ได้เป็นการสอบเหมือนกับว่าถ้าเขาอยากเป็นขุนนางเนี่ยต้องมีพ่อที่ดีหรือว่ามีบ้านที่ดีรู้จักคนที่มีฐานะเป็นขุนนางแต่หลังจากที่จักรพรรดิสุยเหวินขึ้นครองราชย์เนี่ยเขาก็มีการที่จะ มาใครอยากจะเป็นขุนนางสอบแล้วก็เข้ามาเราจะไม่ดูที่ว่าที่บ้านฐานะเป็นยังไงแต่ว่าเราจะดูที่ผลสอบนะครับ นอกจากนั้นนะครับจักรพรรดิสุยเหวินก็มีการส่งคนไปตรวจตาตามที่ต่างๆนะครับแล้วก็มีการ ได้ปรับพวกขุนนางที่ทุจริตต่างๆลงตั้งสองร้อยกว่าคนนะครับ นอกจากนั้นนะครับ กฎหมายการลงโทษต่างๆเขาก็พยายามปรับให้เบาลงนะครับก็คืออะไรที่หนักๆเนี่ยเขาพยายามให้ลดทอนให้มันเบาลงอะไรที่อาจจะต้องถึงขั้นชีวิตก็พยายามที่จะไม่ให้มันถึงขั้นชีวิตนะครับก็คือลดพวกวิธีการลงโทษที่โหดๆลงนะครับ ในด้านเศรษฐกิจนะครับเขาก็ได้ใช้ระบบที่แบ่งนาแบ่งที่ดินตามจำนวนคนก็คือถ้าว่าคนสามัญชนธรรมดาก็จะบอกว่าเออ แบ่งตามอายุและตามเพศเนาะส่วนในด้านของขุนนางนะครับก็แบ่งตามขุนนางว่าเออขุนนางคนนี้อยู่ตำแหน่งอะไรก็จะได้เท่าไหร่นั่นเองนะครับนอกจากนั้นนะครับเขามีการลดหย่อนภาษีที่ คนสามัญชนต้องจ่ายนะครับเพราะว่าการลดหย่อนภาษีเนี่ย ภาษีในสมัยนั้นไม่ใช่แค่เงินอย่างเดียวนะครับอาจจะเป็นของนะครับคล้ายๆกับถ้าดูในพรหมลิขิตนะครับก็จะมีการจ่ายผลไม้ผักต่างๆให้กับทางบ้านของคนหญิงกาลเกตใช่ไหมครับในยุคจีนโบราณเนี่ยเขาก็จะมีการต้องเก็บส่วยต่างๆเช่นกันนะครับอาจจะเป็นข้าวหรือว่าอาจจะเป็นของหรือเป็นเงินทองนะครับนอกจากนั้นนะครับยังมีการเกณฑ์คนไปทำงานแบบฟรีๆนะครับก็คือคนคนหนึ่งเขาต้องทำงานฟรีให้กับประเทศเป็นจำนวนเท่านี้เท่านี้เท่านี้คล้ายๆกับเกณฑ์ทหารไปมาเป็นทหารนะครับแต่ว่าอันนี้ก็จะเป็น หลายๆอย่างเลยอาจจะเป็นทหารก็ได้หรือว่าอาจจะเป็นทำงานสร้างเมืองก็ได้นะครับแต่ว่า ทางจักรพรรดิสุยหยางเนี่ยเขาก็มีการลดหย่อนลงมานะครับทำให้คนเนี่ยสามารถรับใช้แบบว่าถูกเกณฑ์ไปน้อยลงสามปีนะครับ ต่อมาก็เป็นเรื่องการศึกษานะครับ ทางจักรพรรดิซุยเหวินเนี่ยเขาได้เปลี่ยนระบบการคัดเลือกขุนนางเป็นระบบการสอบเพื่อเป็นขุนนางนะครับในยุคจีนโบราณเนี่ยก่อนที่สมัยราชวงศ์สุยกันที่จะได้เป็นขุนนางเนี่ย ต้องเป็นมีคนหนึ่งเข้าไปเลือกนะครับแล้วก็แบบว่าอารมณ์แบบคัดเลือกคนว่าเออคนนี้เก่งแล้วก็เขาก็แบ่งนะครับตามระดับหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้าเสร็จแล้วเราก็แต่ละคนเนี่ยเขาก็จะจดบันทึกไว้สุดท้ายเราก็บอกว่าเออคนนี้ไปทำงานนี้คนนู้นไปทำงานนู้นทีนี้ ข้อเสียของอันนี้ก็คือถ้ากลัวเป็นญาติกันมันก็จะ คล้ายๆกับว่าเลือกคนที่ไม่ดีเข้าไปได้เนาะนอกจากนั้นนะครับคนสามัญชนทั่วไปยากที่จะได้ขึ้นเป็นขุนนางนะครับเพราะส่วนใหญ่ก็ต้องแบบว่าเออรู้จักกันแล้วก็คล้ายๆกับว่าต้องมีความสัมพันธ์กับคนที่คัดเลือกนั่นเองนะครับหรือว่าที่บ้านต้องมีตังค์ระดับหนึ่งทำให้การคัดเลือกคนเนี่ย สำหรับคนสามัญชนธรรมดาไม่สามารถเป็นได้นะครับแต่ว่าราชวงศ์สุยเนี่ยเขาก็มีการที่จะเปลี่ยนระบบนะครับมาเป็นการสอบแทนนะครับซึ่งการสอบระบบการสอบเนี่ยมันก็เป็นระบบที่ใช้เป็นพันปีเลยนะครับถึงแม้ว่าราชวงศ์สุยจะล่มสลายไปแต่ว่าระบบนี้ก็ยังคงอยู่กับพวกราชวงศ์ต่างๆนานานะครับเพราะว่าเห็นว่ามันใช้ดีแล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่ได้ทำในสมัยราชวงศ์สุยนะครับก็คือการย้ายเมืองหลวงไปที่ลั่วหยางนะครับหรือว่าในสมัยนั้นเขาก็สามารถเรียกว่าตงจิงก็ได้นะครับ โดยคำว่าตงจิงเนี่ยถ้ากว่าในยุคปัจจุบันก็จะมีชื่อที่ชื่อว่าตงจิงเหมือนกันอันนั้นก็คือโตเกียวนะครับแต่ว่าในยุคจีนโบราณเนี่ย ทางจีนเขาจะเรียกเมืองหลวงในบางรัชสมัยว่าตงจิงเช่นกันนะครับอย่างเช่นสมัยราชวงศ์ซ่งหรือว่าในสมัยราชวงศ์สุยนะครับเขาก็จะเรียกว่าตงจิงหรือเรียกว่าตงตูก็ได้นะครับ นอกจากนั้นนะครับอีกอย่างหนึ่งที่เกิดขึ้นในสมัยนี้ก็คือการสร้างคลองที่ยาวถึง สองพันเจ็ดร้อย กิโลเมตรที่เชื่อมทางเหนือกับทางใต้ของประเทศจีนไว้ด้วยกันนะครับ นับว่าเป็นคมนาคมทางน้ำที่ยิ่งใหญ่และสำคัญที่สุดในยุคจีนโบราณนะครับโดยการสร้างคลองคลองนี้เนี่ย ทางจักรพรรดิสุยเหวินได้เกณฑ์คนถึงหลายล้านคนนะครับในการขุดคลองอันนี้เพื่อให้มันสำเร็จนะครับ โดยการสร้างคลองคลองนี้นะครับเป็นการเชื่อม คลองเล็กๆหลายๆคลองไว้ด้วยกันนะครับ และการสร้างคลองคลองนี้เนี่ยก็ได้ทำให้เศรษฐกิจที่อยู่ติดริมคลองเนี่ยได้พัฒนาอย่างก้าวกระโดดนะครับถึงแม้ว่าคลองคลองนี้จะเป็นสิ่งที่ดีงามนะครับแต่ว่าการที่ทางจักรพรรดิเกณฑ์คนเป็นหลายล้านคนมาขุดคลองอันนี้แล้วเนี่ยทำให้คนเสียชีวิตเยอะอย่างมหาศาลนะครับถ้าอัตราส่วนของการเสียชีวิตของคนนะครับจะอยู่ราวๆ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยของคนที่ถูกเกณฑ์ไปทำงานก็ว่าได้นะครับนอกจากนั้นนะครับมันยังเสียเงินทองมหาศาลด้วยนะครับในการขุดคลองอันนี้ซึ่ง คาดว่าการขุดคลองอันนี้เนี่ยก็เป็นหนึ่งในสาเหตุของการล่มสลายของราชวงศ์สุยก็ว่าได้นะครับ พูดถึงจำนวนคนที่ตายแล้วเนี่ยเราก็ต้องมาพูดถึงจำนวนประชากรที่อยู่ในสมัยราชวงศ์สุยนะครับในสมัยราชวงศ์สุยเนี่ยจำนวนประชากรถือว่าเยอะมากๆนะครับ สูงสุดเนี่ยถึงขั้นประมาณสี่สิบกว่าล้านคนเลยนะครับเกือบเกือบจะเท่าจำนวนประชากรในไทยปัจจุบันเนาะครับแต่ว่าที่น่าเสียดายก็คือ ในช่วงปลายราชวงศ์สุยนะครับหรือว่าต้นราชวงศ์ถังเนี่ยจำนวนประชากรของประเทศจีนทั้งหมดเนี่ยลดลงจากห้าสิบกว่าล้านเหลือแค่สิบกว่าล้านเองนะครับหายไป เยอะเลยทีเดียวนะครับโดยสาเหตุของจำนวนประชากรที่ลดลงเนี่ยคาดว่าน่าจะเกิดจากสงครามนั่นเองนะครับต่อมานะครับเมื่อกี้ช่วงที่สร้างคลองต่างๆนะครับลืมบอกไปว่าจะไปอยู่ในยุคสมัยของหยางกว่างหรือจักรพรรดิสวยหยางนะครับซึ่งจักรพรรดิสวยหยางเนี่ยเขาก็เป็นคนที่ มีเรื่องเล่าต่างๆที่เล่าได้เยอะมากนะครับเดี๋ยวผมจะเอาไว้เล่าให้ฟังในอนาคตนะครับ ต่อมานะครับในช่วงของราชวงศ์สุยยุคที่สองเนี่ยหรือว่าในช่วงของจักรพรรดิสวยหยางเนี่ย ประเทศจีนเนี่ยก็อยู่ในยุคสมัยที่ค่อนข้างที่จะสั่นคลอนนะครับเนื่องจากว่าการสร้างคลองที่ผมเล่าให้ฟังเมื่อกี้นะครับทำให้ประชากรต่างๆก็เริ่มไม่พอใจก็มีการที่จะ ปฏิวัตินะครับเพื่อให้ตัวเองมีชีวิตดีขึ้นนะครับ มันจะเกิดการปฏิวัติหลายๆที่เลยตั้งแต่แถบซานตงเหอหนานนะครับแล้วก็เหอเป่ยแล้วก็จางหวายนะครับถือว่ามันมีหลายๆที่เลยนะครับที่มีการปฏิวัตินะครับ โดยในปีที่หกร้อยสิบหกนะครับ ทางจักรพรรดิสุยหยางเนี่ยเขาก็ได้ย้ายไปอยู่เมืองหนานจิงเพื่อกล่าวว่าจะตั้งเมืองหลวงใหม่ที่แถบเมืองหนานจิงนะครับหรือว่าเจียงซูในสมัยนี้นะครับ คนที่ไปกับเขาเนี่ยส่วนใหญ่เขาไม่ได้เป็นคนแถบนั้นนะครับเลยไม่ค่อยอยากอยู่แถบนั้น บวกกับตรงนั้นไม่ค่อยมีอาหารเท่าไหร่พยายามที่จะหนีกลับไปนะครับ และในปีที่หกร้อยสิบเจ็ดเนี่ยหลี่เยวนซึ่งเป็นทางกัวกงในสมัยนั้นเขาก็ได้ เริ่มก่อกบฏเช่นกันนะครับโดยได้เริ่มทหารที่เมืองจิ้งหยางนะครับแล้วก็ในเดือนที่สิบเอ็ดนะครับก็ได้ยึดครองฉางอานได้นะครับ ทีนี้หลังจากที่เขายึดครองได้แล้วใช่ไหมครับเขาก็ได้แต่งตั้งหลานของจักรพรรดิสวยหยางนะครับหยางโย่เป็นจักรพรรดินะครับแล้วก็ได้เปลี่ยนชื่อปีชื่อว่ายี่หนิงและตั้งตัวเองเป็นเสนาบดีนะครับและได้ตำแหน่งถังอ๋องนะครับและในปีที่สองนะครับหรือปีที่หกร้อยสิบแปดนะครับหลี่เยวนหรือว่าคนที่ก่อตั้งราชวงศ์ถังเนี่ยก็ได้บังคับให้สุยกงตี้หรือจักรพรรดิสุยกงซึ่งเป็นหลานของจักรพรรดิสุยหยางเนี่ย สลับบัลลังก์ให้ตัวเองและหลี่หยวนก็ได้ขึ้นครองราชย์นะครับตั้งราชวงศ์ว่าราชวงศ์ถังนะครับ และตัวเองก็ได้นามว่าถังเกาจู่นะครับต่อมาเรามาดูด้านต่างๆของสมัยราชวงศ์สุยนะครับ สิ่งแรกที่ผมอยากจะพูดถึงก็คือในเรื่องของศาสนานะครับในสมัยราชวงศ์สุยเนี่ยศาสนาหลักๆของราชวงศ์สุยก็มีสามศาสนาด้วยกันนะครับก็คือลัทธิขงจื๊อศาสนาพุทธแล้วก็ลัทธิเต๋านะครับและเขาก็ให้ความสำคัญประมาณพอๆกันนะครับ นอกจากนั้นนะครับเนื่องจากว่าประเทศเนี่ยค่อนข้างที่จะเปิดนะครับทำให้มี ศาสนาที่จากเอเชียตะวันตกนะครับ ที่ชื่อว่าศาสนาโซโรอัสเตอร์มาเผยแพร่ในประเทศจีนด้วยนะครับถือว่าเป็นการเปิดประเทศอย่างมากนะครับที่อนุญาตให้ศาสนาของต่างประเทศมาเผยแพร่ในประเทศตัวเองเนาะถึงแม้ว่าตอนนั้นจะมีศาสนามากมายนะครับแต่ว่า ศาสนาที่ทางจักรพรรดิสุยเหวินเนี่ย นับถือนะครับก็ยังคงเป็นศาสนาพุทธนะครับเพราะว่าตอนที่สมัยเป่ยโจวนะครับ เป่ยโจววูตี้เขามีการที่จะล้างฆ่าล้างคนศาสนาพุทธและเขาเนี่ยก็ได้รับคนหนึ่งที่เป็นคนจากศาสนาพุทธไว้ที่บ้านตัวเองนะครับและคนนั้นเนี่ยมีการ พูดทำนายไว้ว่าจักรพรรดิสุยเหวินเนี่ย ได้เป็นฮ่องเต้ในอนาคตนะครับทำให้จักรพรรดิสุยเหวินเนี่ยเชื่อว่าตัวเองถูกพระคุ้มครองนะครับจึงมีการที่จะนับถือแล้วก็เลื่อมใสในศาสนาพุทธอย่างมากนะครับในสมัยราชวงศ์สุยเนี่ยมีการสร้างวัดต่างๆนานานะครับเจดีย์ต่างๆนานากว่า ห้าพัน แห่งนะครับนอกจากนั้นนะครับยังมีการสร้างรูปปั้นพระพุทธรูปนะครับนับหมื่นเลยว่าได้นะครับและยังมีการแปล บทต่างๆที่เป็นเนื้อหาของศาสนาพุทธนะครับ ทำให้เนื้อหาต่างๆของศาสนาพุทธเนี่ยมากกว่าเนื้อหาของลัทธิขงจื๊อเป็นหลายสิบหลายร้อยเท่านะครับ ส่วนในด้านความสัมพันธ์ระหว่างต่างประเทศนะครับ ในยุคสมัยของราชวงศ์สุยเนี่ยก็เกิดเหตุการณ์เหตุการณ์หนึ่งก็คือบรรดาประเทศรอบๆเนี่ย เข้ามาถวายของต่างๆนานาให้กับกษัตริย์นะครับซึ่งอันเนี้ยก็เกิดขึ้นในสมัยราชวงศ์ถังเหมือนกันนะครับเพราะว่ามันแสดงให้เห็นถึงความยิ่งใหญ่ของราชวงศ์เขานะครับ โดยคนที่มาเนี่ยนอกจากคนที่อยู่ทางเหนือที่เป็นคนชนเผ่าน้อยแล้วเนี่ยยังมีคนจากฝั่งเกาหลีก็มีนะครับฝั่งลาวฝั่งกัมพูชาฝั่งเวียดนามในสมัยนี้เนาะครับแล้วก็ฝั่งญี่ปุ่นทางตะวันตกก็จะมีประเทศที่อยู่ฝั่งตะวันตกในสมัยนั้นมา ถวายของต่างๆนานาเพื่อให้แสดงถึงความนับถือในราชวงศ์สุยหรือว่าจักรพรรดิของราชวงศ์สุยนะครับอันนี้มันก็ถือว่าเป็นสิ่งหนึ่งที่ทำให้ราชวงศ์สุยตกต่ำลงนะครับเพราะว่าจักรพรรดิหยางกว่างเนี่ยรู้สึกดีใจรู้สึกเหลิงในการที่ได้อะไรอย่างนี้นะครับและเพื่อจัดงานให้มันยิ่งใหญ่อลังการแล้วเนี่ยทำให้คนประชาชนทั่วไปเนี่ยต้องจ่ายส่วยจ่ายนู่นนี่นั่นต่างๆนานาอย่างหนักขึ้นนะครับนอกจากนั้นยังต้องทำงานฟรีหนักขึ้นนะครับ นี่ก็เป็นหนึ่งในเหตุผลที่ทำให้ราชวงศ์สุยนั้นก็เข้าสู่ความล่มสลายเช่นกันนะครับ ต่อมาในด้านการเมืองการกฎหมายนะครับจริงๆแล้วในยุคสมัยของราชวงศ์สุยเนี่ยก็มีอีกอย่างหนึ่งที่ สืบทอดเป็นพันปีเช่นกันนะครับก็คือกฎหมายครับการร่างกฎหมายของสมัยราชวงศ์สุยเนี่ยก็ค่อนข้างเป็นระบบนะครับสิ่งที่เขาเรียกว่าไคหวังลี่นะครับ โดยไคหวังลี่เนี่ยก็เป็นคล้ายๆกับว่าแม่พิมพ์ของกฎหมายต่างๆในรุ่นหลังนะครับก็คือเขาจะดูจากไคหวังลี่เนี่ยมาเป็นแบบอย่างในการร่างกฎหมายของรุ่นคนรุ่นหลังๆนะครับอย่างราชวงศ์ถังหรือราชวงศ์ซ่งเป็นต้นไปนะครับเขาก็จะใช้ไคหวังลี่เนี่ยเอาไว้เป็นพื้นฐานในการร่างกฎหมายของเขานะครับและอีกอย่างนึงนะครับที่ราชวงศ์สุยกับราชวงศ์ฉินที่คล้ายๆกันนะครับก็จะเป็นการใช้เงินตราเงินเดียวกันนะครับในก่อนสมัยราชวงศ์สุยเนี่ยก็จะมีการใช้เงินหลายๆเงินนะครับที่ค่อนข้างมั่วไปหมดนะครับเพราะว่ามันจะมีเป็นแคว้นต่างๆนานาก่อนที่ราชวงศ์สุยจะรวมเป็นแผ่นดินเดียวกันเนาะดังนั้น ราชวงศ์สุยเนี่ยเขาก็ได้มีการรวมให้มันเป็นอันเดียวกันนะครับ ถือว่าเป็นอย่างหนึ่งที่ทำให้ ประเทศจีนอยู่เป็นแผ่นเดียวกันมากขึ้นเนาะและอันนี้ก็เป็นเรื่องราวคร่าวๆของราชวงศ์สุยนะครับจริงๆราชวงศ์สุยถ้าศึกษาให้ลึกเนี่ยมันมีรายละเอียดเยอะมากนะครับผมแค่เล่าเรื่องแบบคร่าวๆให้ทุกคนฟังนะครับพอเป็นไอเดียพอเห็นภาพรวมๆของสมัยราชวงศ์สุยนะครับและในอนาคตนะครับผมก็จะเล่าเรื่องของกษัตริย์ทั้งสองพระองค์ของราชวงศ์สุยให้ทุกคนฟังนะครับ ยังไงฝากติดตามผมด้วยนะครับเราเจอกันครับสวัสดีครับ